เครือข่ายบริการสุขภาพอำเภอพระพุทธบาทได้ดำเนินงานภายใต้โครงการ ส่งเสริมการดูแลตนเองเฝ้าระวัง และป้องกันของประชาชนกลุ่มเสี่ยง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้ผนึกกำลังร่วมกับรพสต ในเครือข่าย เพื่อริเริ่มโครงการย่อย ดี เอ็ม Remission ซึ่งมุ่งเน้นการนำผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่ สอง เข้าสู่ภาวะสงบอย่างยั่งยืน โดยมีเป้าหมายระยะสั้นคือ การลดและหยุดยาภายใน สาม เดือน ผู้ป่วยที่เข้าร่วมโครงการผ่านการคัดเลือกตามเกณฑ์มาตรฐานเช่น ต้องเป็นเบาหวานชนิดที่ สอง ที่วินิจฉัยไม่เกิน ห้า ปี ระดับ เอช บี เอ วัน ซี น้อยกว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ใช้ยาอินซูลิน ซึ่งแพทย์เป็นผู้คัดเลือกจากผู้สมัครใจทั้งหมด หัวใจของโครงการคือการดูแลแบบองค์รวมที่เข้มข้น ผ่านการทำงานร่วมกันของทีมสหวิชาชีพ จากโรงพยาบาลและรพสต ผู้ป่วยได้รับทั้งการประเมินสภาพร่างกายและจิตใจ การให้คำปรึกษาโภชนาการแบบ Low Carb Diet และมีการติดตามพฤติกรรมการกินอย่างใกล้ชิดผ่านไลน์กรุ๊ปตลอดโครงการ จากความมุ่งมั่นตลอดโครงการ มีผู้เข้าร่วมทั้งหมด สองร้อยสิบสี่ ราย ผลลัพธ์ที่น่าภาคภูมิใจคือ มีผู้ป่วยถึง ห้า ราย หรือคิดเป็นร้อยละ สองจุดสามสาม ที่สามารถเข้าสู่ภาวะเบาหวานระยะสงบอย่างสมบูรณ์ มีผู้ป่วยอีก สิบสาม ราย หรือร้อยละ หกจุดศูนย์เจ็ด ที่สามารถหยุดยาเบาหวานได้สำเร็จ นอกจากความสำเร็จในการหยุดยาแล้ว โครงการยังแสดงผลบวกต่อสุขภาพโดยรวม โดยผู้ป่วยกว่าร้อยละ หก มี บี เอ็ม ไอ ลดลง และร้อยละ ห้าจุดหนึ่งสี่ มีระดับน้ำตาลเฉลี่ยสะสมลดลง ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตและร่างกายที่ดีขึ้น นี่คือจุดเริ่มต้นที่เข้มแข็ง เครือข่ายบริการสุขภาพอำเภอพระพุทธบาทจะมุ่งมั่นพัฒนาโครงการอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้ป่วยเข้าถึง Remission Service ได้อย่างยั่งยืน และเพื่อสุขภาพที่ดีของชุมชนต่อไป